สวัสดีครับอยู่ผมกับรายการพอซ่า อยู่ผมพร้อมนะครับกับรายการชีวิตในโรงเรียนของโดยพอนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟที่โรงเรียนเนาะ
อืม
ก็ตากแอร์เดี๋ยวออกไปข้างนอกกินต้องมาซื้อน้ำกินกัน เอ็งกินน้ำเหรอ
อัน อะไรวะ
เขียวโซดาเปล่า
โซดาโซดาโซดา
แบบไปข้างนอกกัน
โตเลยแหละเอง
ซึ่งตอนนี้เราไปหาเพื่อนนะครับ
ใครที่ลง
เพื่อน ทำธุระอยู่นะครับไปดูกัน นะครับ
ชาเขียวมันน้ำเขียวเลยแหละเอง
ว่างั้นเหรอ นั้นเขากำลังเก็บขยะกันอยู่นะครับ โอ้โหมันก็ปะ ขอโทษครับ นะครับก็เราเก็บอยู่นะ
ทุกท่าน
เราก็มาอยู่ดูส่วนนึงนะครับ พวกหนึ่งเขากำลังขนขยะไปเทนะ ทำโทษเป็นไง เอาเหนื่อยไหม เขาไปเก็บขยะก่อน เหนื่อยไหมจ๊ะ เชื่อ ก็สูงมากเลยวันนี้ครับ
ไอ้บอยยังมาถ่ายรูปอีกยังมาเรื่องมากเลย
ไม่ถือสาครับไม่ถือสาครับ เราเก็บขยะ ครับ ไปเข้าห้องดีกว่าครั้งไป
ไอ้พวกนี้มันโหด
จะเล่นเราไม่ยอมรับผิดอีกไปเข้าห้องดีกว่าเขาซึ่งตอนนี้เราก็แกล้งเขาจนเขา เชื่อมนะ เข้าได้อะ โอ๊ย ไม่ลำบากใช่ไหม
ถ่ายลำบาก
เราก็แอบถ่ายเขาเลยเขาไม่รู้ตัวเราก็แอบถ่ายเขาอีก
เดี๋ยวมันมาตีเองเด้
ตอนนี้เขาสังเกตเลยครับแล้วเราถ่ายเนียนมาก
เดี๋ยวเขาจะไปดูเดี๋ยวได้เอง
มาดูด้วยกดไลค์